มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาเจอกันกับคุณเหมียวอีกเช่นเคยค่ะ แต่เอ๊ะ วันนี้ไม่ได้เจอกันที่ในห้องเรียนใช่ไหมคะ หรือภายในโรงเรียน แต่เป็นที่ไหน คุณคุ้นไหมคะ นั่นก็คือสำเพ็งนั่นเองค่ะ แล้วคุณครูมาทำอะไรกันคะเนี่ย ครูเหมียวนะคะได้รับหน้าที่มอบหมายให้มาจัดซื้อนะคะ อุปกรณ์สำหรับจับของขวัญวันเด็กให้กับเด็กๆกันค่ะ โอ้โห และลานตามากเลยค่ะ แต่ครูเหมียวไม่ได้แอบมาเที่ยวนะ มาซื้อของขวัญให้เด็กๆกันค่ะ นี่นะคะ โอ้โห ไม่ว่าจะหันไปทางไหน อือหือ มีแต่ของน่ารัก น่าซื้อไปหมดเลยนะคะ อยากจะซื้อไปให้เด็กๆเนี่ย จับของขวัญกันทุกชิ้นเลยนะคะ แต่ก็แตะมาเตะใจนะคะ ตอนนี้คุณครูกำลังจะหาอะไรหรือเปล่านะ ถูกต้องค่ะ ครูเหมียวกำลังหากระเป๋าให้เด็กๆนะคะ กำลังเลือกเดินหาร้านที่ถูกใจ แต่ก็เนื่องอากาศที่ร้อนนะคะ คนก็เยอะแต่เราก็ไม่หวั่นกันค่ะ เพื่อเด็กๆเราสู้ตายกันค่ะ เดินจนไปถึงร้านที่ถูกใจแล้ว รู้ไหมคะว่าในวันนั้น ครูเหมียวถือมาประมาณกี่ใบ ประมาณ สามสิบ ใบค่ะทุกคน โอ้โห ทุกคนเห็นครูเหมียวถือมาทุกคนก็บอกว่า โห คุณครูถือมาได้ยังไงเนี่ย สุดท้ายนะคะ ก็ต้องโทรหาราชรถประจำโรงเรียนของเราค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณครูภพกับครูบุ๋มเป็นอย่างมากค่ะ ที่ช่วยมารับของให้เด็กๆในวันนี้ดูสิคะ สามถุงนี้ไม่ใช่น้อยๆกันเลยใช่ไหมล่ะคะ ในระหว่างรอนะคะ เราก็จะเข้ามารอที่เมกาสะพานเหล็กกันค่ะ เป็นยังไงคะ สู้ตายสู้ตายเพื่อเด็กๆกันค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณราชรถของเราอีกครั้งนะคะ เมื่อเราเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว เราก็จะขอกลับโรงเรียนของเรากันแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ